มากี่คนครับ
โค้กในรถนะเอามากินไหมมัน
หกคนครับผม
จัดให้ไหม
ได้อยู่
เอาจะเอาแบบว่าแก้วรอพี่หรือแก้วอะไรครับ เอาแก้วรอพี่
แก้วคนเล็ก
ยังไง
แก้วลืมลัง
แก้วคนเล็ก
ฮะ
แก้วจ๋าพี่มา
เฮ้ย เฉียดนิดนึงเฉียดนิดนึง
เฉพาะหัวมันลาดไม่เสียดู มือละหน่อยมือละหน่อย สายตา ว่าแม่นสายตาอันจริงนี่มันสายตาพี่ค่ะ
มี30
เออ30เบิ้ลมือ
อยู่บ้านอยู่เก่าเลยเฮ้ย
50แล้วนะ
มือ50รวยป่ะลูก
เนี่ย
มือ50รวยนะ
สองด้วย
รวยเบิ้ลมือ
ยายา
เราสิเล่นนั่นเด้แต่ว่ามีสองด้วย
นะ เป็นยังอ่ะ
เล่นรวยเล่นรวยตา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  กับ ลำรวย
ลำด้วย
เป็นไงครับนั่งรถมาคนเดียวรู้สึกเหงาบ้างไหมครับผม
คนเดียวที่ไหน
คนเดียวอะไรนั่งด้วยกัน
เขามาเป็นคู่
ไม่ทำการ
เดี๋ยวไอ้คนนี้แล่นขึ้นรถตู้ดิ
ก็แอบมาขึ้นรถกระบะไง
โอ้
เจ้าไปอยู่ที่ใดมา
ยตายแล้ว
เจ้าไม่รู้ว่าเขาแอบไปขึ้นรถตู้ด้วยกันแอบไปขึ้นรถกระบะด้วยกัน
ไปสิคือท่าสิเอ้ย อาบน้ำกับคุยโทรศัพท์เอา
ธรรมดานะครับผม ธรรมดา
ความรักผ่านโทรศัพท์
มึนตึบ
ตาเลียโตอาบน้ำคุยโทรศัพท์เอา
ครับผมเราเรื่องนี้กันดีกว่านะครับผม
ตรงนี้คือตรงนี้ตรงนี้คือตรงนี้
เราคุยเรื่องนี้กันดีกว่านะครับผม
เขามี
ที่รักข้างหลัง
โอ้ย เพื่อนอันนี้เพื่อนสิวา พี่เหน่งเคลียร์ดิพี่เหน่ง
เคลียร์อะไร
แม่บ้านพี่แซวผมแล้วเอาข่าวมาปล่อยเอาข่าวมาปล่อย เป็นคนปล่อยข่าว
ที่รักข้างหลังข้างหลังเนี่ย
การเขาได้ยินด้วยวันนี้
อาบน้ำเขาก็จะมามันเป็นยังไง
เด็กเสิร์ฟ
น้ำกระเด็นใส่กล่อง
เนี่ยบาร์เทนเดอร์นะครับเนี่ย
บาร์เทนเดอร์
เดอร์
ชงด้วยนะลุง ชงเปล่า
เช็ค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 
เคยเหรอ คนเคยชงให้เหรอ
เช็คโปรตีน
เช็คไม่ได้อันนี้เช็คไม่ได้เช็คระเบิดใส่หน้าเลย น้ำกลัวอะไรครับ
กลัวหก กลัวหก
ลมกลัวอะไรครับ
ฮะ
ลมกลัวอะไรครับ
ลมกลัวยัง
ลมกลัวน้ำเพราะว่าน้ำอัดลม
ลมกลัวน้ำ อ๋อโอเค
เอาลุงกลัวใคร คุณครูเมีย
นะ
พอแล้วไม่ต้องตอบต่อ
กลัวจะไม่ได้กินน้ำอารมณ์
ห้ามตอบต่อไม่ได้ตอบแล้วห้ามตอบเพิ่ม
เพราะหมดพอดีเลย ขวดหนึ่ง
ม่อนในเบิร์ดพี่นิงให้ลูกทำทาย้อนละบาทนี่
นี่
เออ
ย้อนให้เบิร์ดบาท
เพิ่นสิหยอดได้เบิดบ่เนี่ย
คนละแก้วพอดี
อย่ามัน
หมดพอดีเลย
เสีย
อ๋อ
สุดยอด ลุงนี่แบ่งให้เท่าๆกันเลย
อ้าไม่ยังบาทนี่เห็นแบบๆแล้วไม่ได้หันแก้วนี่
หยิบเอาสิครับ ช่วยกันทำมาหากินนะครับ หรือจะให้หยาบคายกว่านั้นครับ
ลุงขาดหลอด
<laughs> อะไรนะ
ดูดอเหรอ
หลอดดูด
อ้าวไม่เคยก็เล่นมายากลนะดูที่นิ้วอ่ะ
อืม
แล้วน้ำมันยุบนะ
ใส่เสียงได้เจ้าเนี่ย
นี่ยัง
เรื่องของกินด้วย
ใส่เสียงใส่อันยกแก้วออกนิดๆหน่อยๆทำเป็นโวยวาย
พี่เน่งบ่
ลูกค้าแบบไม่ถูกเลยเพิ่มช้อนเอา
แวะกินข้าวครับผมแวะ
คือเป็นยังไงวะ
คุณอ่ะ
อ่าด
ว่านี่ไปเงินจังก่อนว่าเนี่ย
ี
ว่านี่เงิน
นะ
มอไซค์แซงรถตู้ว่า
แล้วเล่นหยัง
กินก่อน
บ่แม่นรถตู้แซงมอไซค์
กินอีก
เงืดว่าตกใจเฮ้ย
เงืดอีหยังนี่เต็มจานหนึ่ง
ขากับปู
เงืดเงืดเงืด
กินแทนลูกชาย มีทั้งกี่วัน
คุณนะ
ยังเงืดแล้วว่ายังเงืด
เจ้าปาดอีหยังกระดอกกระเดีย
อุ้ยเงืดในตัวพุ่นน่ะกินตำบักฮุงเหลือแต่บันเหลือแต่บักนาวก็บักเขือเทศพุ่นน่ะ
หอยแครงก็มี
อ๋อเหลือแต่เปลือก
ก็รับมุกให้แน่ถึงก็อยู่ก็ได้
อินนะ
ปาดแน่
บ่อ่ะเริ่มสิบ่อินแล้วนะ
กินแน่ น่ากินบ่
เอออยากกินเลย
อ้าวน้องเมย์กินไม่หมดแล้วกะหล่ำดิบเนี่ย
เออ
โอ้โห ขนาดน้องเมย์ยังกินกะหล่ำดิบ
วับวับ
ป๊าด
เอาเขา
อือหือ
อุ้ยเป็นตะยานค่ะ
จานนั้นคือบ่กินนั้นเบิดอ่ะ
ลุงก็กินกะหล่ำดิบ มะละกอดิบยังไม่พอนะยังกินกะหล่ำดิบอีก
บาปบอกนี่บอกนี่
กินข้าวเหนียวนึ่งอีกต่างหาก
มาแล้วนะ
แล้วไงต่อนะไป
เดี๋ยวจังไดบัดนี้ เดี๋ยวสิเล่นหยังต่อเอาค่อยๆทาเบิ่งเจ้าอยู่ว่าเบิ่งว่าเพิ่นสิเล่นหยัง อ๋อ
ปกติอยู่นี่หว่า
ปกติเห็นบ่
อย่าบอกได้ว่าลุงกินจานได้เลยตกใจ
ไม่ ถ้ากินแบบนี้แสดงว่าโอ้ปกติอยู่
เออใครอยู่
ปกติอยู่
ต้องปิดถ่ายดีอยู่เว้ย
ปกติปกติ เอาจบ8 นาทีละ
บอก ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ป๊าดมันเงินคักเงินแน่เหลือเป็นเงินบรรลุกินจาน ได้อ้าปากข้างนะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ได้ไหมลงได้ไหม
โอ้ ขยำเนี่ยบ่ได้ว่าได้เนี่ย
ตัวไหน
ฮะ
ขยำเนี่ยบ่ได้ว่าได้ห้าเลยเนี่ย
อันไหน หอยแครง <laughs> สิหยำหอยแครง
ยำให้หอยแครงกันไปหาท่านตะเพศหมดแล้วบ่า ทำฟันใหม่
ลุงพลฟันหักไปโดนอะไรมา
ย
โดนหอยแครง
โดนหอยกัด
ฮะ
หอยตัวนี้ไม่มีเนื้อ
เดี๋ยวเช็คเช็คสิ
หอยตัวนี้ไม่มีเนื้อ
ไม่ใช่ ประกาศหอยผิด
นี่ไง
ประกาศหอยผิดไอ้น่ะ
นี่ไม่มีเนื้อจริงเนี่ย
ำผมอันนี้ก็เบิ่งเพิ่นพากันกินข้าว
ถ้ากัดที่เนี่ย งานเข้าเลย
ก็มีกินในกระปุกได้
อุ้ยหอยเน่า
มีโคตร
อ๋อหอยหนีไปแล้วเหลือแต่โข
อืม โอ้ย